ครับ สมควรแก่เวลา นิมนต์พระภิกษุสงฆ์เจริญพรแม่ชีโยคีคุกเข่ากราบพระพร้อมกัน อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อัญชลี ขอโอกาส ขออนุญาตครูบาอาจารย์ พระมหาเถระ พระเถรานุเถระ พระมัชฌิมา พระนวกะ ในการเป็นต้นเสียงธรรมวัตรเย็นในวันนี้ เปิดหนังสือสวดมนต์แปลเล่มใหญ่ไปที่หน้า 1 Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น พระองค์ใดเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง สวากขาโต yena bhagavatā dhammo พระธรรมเป็นธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใดตรัสไว้ดีแล้ว Supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใดปฏิบัติดีแล้ว Tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi ตะปันนาการภูเต ปฏิคันหาตุ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า จงรับเครื่องสักการะ อันเป็นบรรณาการของคนยากทั้งหลายเหล่านี้ อัมหากังทีคารตังหิตายะสุขายะ เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พ
ระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโตภะคะวตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนามัสสามิ ข้าพระเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ อันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพภาคณมการังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโต
ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้
า พระองค์นั้นอะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น